ปัญหาเหล่านี้จะหายไปนะครับ ปัญหาในการซื้ออะไหล่นะครับ เราจะฟิตเครื่องนะครับ อี ที แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ นะครับ ต้องซื้ออะไรบ้าง ฟิตขนาดนี้ อาการขนาดนี้ต้องใช้อะไหล่อะไรบ้างนะครับ บางทีเราไปหาร้านอะไหล่นะครับ พูดหรือคุย กับพ่อค้าแม่ค้าขายอะไหล่ไม่ไม่ถูกนะครับ ว่าตัวนี้ เป็นอะไรมา เครื่องเป็นอะไรมาใช้อะไรบ้างครับ สับคนละแบบนะครับ แล้วก็วิ่งนะครับ บางทีรอบเดียวไม่จบนะครับ ไปร้านอะไหล่สองรอบนะครับ ลืมต้องใช้นู่นใช้นี่นะครับ ปัญหาเหล่านี้ครับจะหายไปนะครับ ผมขออาสาเป็นหมอนะครับ รักษาเครื่องของท่านนะครับ ทุกรุ่นทุกอาการนะครับ เครื่องนี้นะครับ คลิปนี้นะครับจะนำเสนอการซ่อมเครื่องนะครับ อี ที เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ใช้ปลอกนะครับ ใครมี อี ที เจ็ดสิบ นะครับ เอามาอัพเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้เลยนะครับ อ่า แปดสิบ นะครับ ขอโทษ ใครมี อี ที แปดสิบ ก็อัพตรงรุ่นได้เลยนะครับ ชุดนี้นะครับที่ท่านเห็นนะครับ อะไหล่ชุดนี้เป็นอะไหล่ชุดนะครับ ของ อี ที เจ็ดสิบ นะครับ ขอโทษครับ อี ที แปดสิบ นะครับ จะประกอบด้วยปลอกลูกแหวนโอริงนะครับ แหวนอยู่ในกล่องนะครับ ราคาชุดนี้นะครับ อะไหล่ก่อนอื่นนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ อะไหล่ชุดนี้ผมขายอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ส่งฟรีนะครับ วงเล็บส่งฟรีนะครับ ตั้งแต่ สิบหก มีนาเป็นต้นไปนะครับ คูโบต้าได้ปรับขึ้นอะไหล่ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย บาทต่อชุดนะครับ ผมยังขายในราคาเดิมตั้งต้นนะครับ ชุดนี้ชุดเล็กนะครับ เหมาะกับอะไรนะครับ เหมาะกับการซ่อม เล็กๆน้อยๆ ไม่ถึงเป็นปลอกลูกแหวนนะครับ ซีลท่านยังดี ซีลข้อเหวี่ยงยังดี ซีลมือหมุนยังดีนะครับ ชุดนี้ก็ซ่อมจบนะครับ ชุดเดียวจบนะครับ เราไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะครับ เพราะว่า อยู่นะครับ อี ที เจ็ดสิบ นะครับ ใช้อะไหล่ของ แปดสิบ ได้เลยนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะครับ ซื้อชุดนี้ไปนะครับ ท่านอัพได้เลยนะครับ เวลาท่านตีจะจะฝืดหน่อยนะครับ แน่นหน่อยนะครับ ก็อย่าไปตกใจนะครับ เราก็ทำนะครับ ขืนใส่เข้าไปได้เลยนะครับ อะไหล่ชุดนะครับ เหตุผลหลายๆอย่างนะครับที่ ผมทำคลิปนี้มานะครับ ก็คือหนึ่งอยากให้ท่าน นะครับ ไม่ต้องไปวิ่งซื้ออะไรที่ไหนนะครับ ไปทีเดียวจบ มาทีเดียวจบ ก็คือผมขอเสนอตัวนะครับ จัดอะไรให้นะครับ ทางร้านผมมีอะไรเยอะนะครับ ผมเลยมีไอเดียว่า ขอแบ่งขายให้ เอฟ ซี บ้างนะครับ อุดหนุนกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปความรู้ต่างๆนะครับ อะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ มันทำหน้าที่อะไร เดี๋ยวทยอยบอกนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ชุดนี้นะครับ ปล่อยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ ผมไม่แน่ใจอาจจะถูกกว่าบ้านท่าน หรือแพงกว่าบ้านท่านนะครับ แต่ตัวนี้ส่งฟรีนะครับ ผมให้คำปรึกษานะครับ ให้คำปรึกษากับ เอฟ ซี นะครับ ที่ท่านได้อุดหนุนผม หรือเป็น เอฟ ซี ผมนะครับ จนฝ่าท่านจะซ่อมเสร็จนะครับ ท่านซื้อผมไปนะครับ ท่านมีที่ปรึกษา แน่นอนนะครับ ให้คำปรึกษายันท่านซ่อมเสร็จนะครับ อันนี้เป็นอะไหล่ชุดที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับอะไหล่ชุดที่สองกันนะครับ อะไหล่ชุดที่สองนะครับ จะเพิ่มจากอะไหล่ชุดแรกก็คืออะไหล่ชุดแรกจะมีปลอกลูกแหวนนะครับ แล้วก็โอลิงนะครับ ชุดนี้จะมีปะเก็นชุดใหญ่นะครับ รวมปะเก็นฝาสูบเพิ่มนะครับโอลิงชุดใหญ่นะครับ เพิ่มนะครับ แล้วก็มี ผงนะครับ ผงกันสนิมของคูโบต้าแท้เลยนะครับ ถนอมหม้อน้ำนะครับ ผงตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใส่เข้าไปนะครับสนิมจะไม่ค่อยเกิดในหม้อน้ำท่านนะครับ ระบบระบายความร้อนท่านจะดีขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมมาจับอะไหล่ขายเพิ่งรู้นะครับ ว่ามันมีขายตัวผมเองนะครับ เป็นช่างมาก็นานนะครับ เพิ่งรู้เพราะว่าผมรับอะไหล่มาอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ผมรับตรงๆจากเอเย่นเขานะครับ หรือตัวแทนนะครับ จะได้ราคานี้มานะครับ แล้วก็จะรู้นะครับ อะไรมีขายไม่มีขายจะมาจัดให้ เอฟ ซี หรือลูกค้านะครับ โอลิงนะครับ ชุดนี้นะครับ จะมีประกอบด้วยโอลิงนะครับ สองตัวนะครับ เป็นโอลิงบูทน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็โอลิง ครอบลูกปืน โอลิงครอบบูทน้ำมันเครื่องครับ ด้านหลังนะครับ วงใหญ่นะครับ วงเล็กๆสีส้มๆที่ท่านเห็นนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโอลิงน้ำมันเครื่อง รูน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วโอลิงตัวใหญ่อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นโอลิง ใส่ ก๊อกน้ำมันนะครับ นะครับ ส่วนประเก็นชุดนะครับ อย่างที่เห็นเลยครับ มีเท่านั้นนะครับ ชุดนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เหมาะกับอะไรนะครับ เหมาะกับการฟิตนะครับ ฟิตเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คือชุดนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนลูกปั๊มหัวฉีดนะครับ จบนะครับ ถ้าลูกปั๊มหัวฉีดท่านดีท่านไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ อ่าครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ เป็น ชุดที่สามนะครับ เราจะเพิ่มลูกปั๊มแท้ หัวฉีดแท้นะครับ สลักสูบแท้เข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ ทำไมต้องเพิ่มมันนะครับ เพราะว่าเราฟิตใหญ่ขึ้นนะครับ เราไม่ต้องการให้ปัญหาที่เกิดนะครับ เกิดขึ้นนะครับ คือในชุดนี้จะไม่เกิดแน่นอนนะครับ ก็คือท่านใช้ไปแล้วเกิดอาการฟันขาวของหัวฉีดนะครับ ที่ว่าฉีดไม่สะดวกนะครับ หรือไม่เป็นฝอยนะครับ เราจะเปลี่ยนหัวฉีดเลยนะครับ อาการนี้ไม่เกิดแน่นอนนะครับ หัวฉีดจะแน่นขึ้นนะครับ แล้วก็ ลูกปั๊มนะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับ อาการสะดุดนะครับ หรือว่าอาการ จ่ายน้ำมันไม่พอนะครับ ร้อนแล้วดับนะครับ จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับ เมื่อเราเพิ่ม หัวฉีดกับ ลูกปั๊มแท้เข้าไปในชุดนี้นะครับ นะครับ จะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ อย่างนะครับ ลูกปั๊มนะครับ จะอยู่ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หัวฉีดจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ สลักสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เพิ่มจากชุดสองเข้าไปนะครับ ราคาตัวนี้นะครับ ครับ เรามาดูชุดที่สี่นะครับ ในเมื่อเราเซฟนะครับ การอาการฟันขาว อาการสะดุด อาการร้อนระดับแล้วนะครับ เราเอาอะไหล่บางตัวเพิ่มนะครับ ป้องกันนะครับน้ำมันรั่วซึมนะครับ ลงอ่างนะครับจะมีอยู่หนึ่งชุดนะครับมีซีลนะครับข้อเหวี่ยงซีลมือหมุนจับเปลี่ยนให้จบนะครับ แล้วก็จะมีโอลิงนะครับคอปั๊มนะครับ แล้วก็แหวนนะครับแหวนทองเหลืองหรือแหวน รองบ่าลิ้นส่งนะครับตัวนี้สำคัญนะครับทำหน้าที่ ป้องกันน้ำมัน เชื้อเพลิงลงอ่างนะครับ ชุดนี้จัดให้จบนะครับแถมประเก็นหม้อน้ำนะครับไม่ได้แถมนะครับคือขายเนี่ยนะครับประเก็นหม้อน้ำหนึ่งชุดนะครับต้องการให้ท่านรื้อหม้อน้ำออกนะครับ เพื่อเอาหม้อน้ำมาล้างนะครับความร้อนไม่เกิดแน่นอนนะครับชุดนี้นะครับแล้วก็เพิ่มนะครับ ก๊อกน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปหนึ่งตัวนะครับ ก๊อกนะครับที่เหตุผลต้องเพิ่มนะครับก็คือเราฟิตร้อยขนาดนี้นะครับผมว่าสมควรเปลี่ยนมันนะครับ สมควรเปลี่ยนมันเข้าไปนะครับ ส่วนอาราราคาอะไหล่นะครับที่เพิ่มไปนะครับฝาปิดเฟืองปั๊มนะครับสามสิบบาทนะครับแหวนยางฝาปิดเฟืองปั๊มนะครับสามสิบบาทนะครับโอลิงคอปั๊มสามสิบบาทนะครับแหวนรองบ่าลิ้นส่งห้าสิบห้าบาทนะครับซีล ซีลข้อห้าสิบห้าบาทนะครับซีลมือหมุนห้าสิบห้าบาทนะครับประเก็นหม้อน้ำหกสิบบาทนะครับชุดกรองน้ำมันเชื้อเพลิงสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ที่เพิ่มออกมานะครับชุดนี้นะครับจะปล่อยอยู่ที่ราคา สี่พันแปดร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่สมบูรณ์ที่สุดที่ผมนะครับจับยัดนะครับหรือซ่อมให้ลูกค้านะครับใน เครื่อง อี ที เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ นะครับลูกค้าที่เอา อี ที เจ็ดสิบ มาให้ผมนะครับที่อูผมนะผมจะจับเปลี่ยนเป็น แปดสิบ ให้เลยนะครับ ใครที่มี แปดสิบ นะครับผมก็จะอัพเดิมนะครับคือ แปดสิบ เข้าไปได้เลยนะครับ ชุดนี้นะครับชุดมาตรฐานผมเลยนะครับ สี่พันแปดร้อยหกสิบห้า บาทเนี่ยนะครับแต่ถ้าจะให้ดี นะครับ ก็จะผมจะจับเปลี่ยน O-ring อีกขอโทษครับ roller นะครับ ชุดกระเดื่องกดวาล์วนะครับให้เพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ อ่า roller ไม่ใช่กระเดื่องกดวาล์วครับ roller ที่เตะกับปั๊มนะครับลูกเบี้ยวนะครับ เพิ่มให้อีกอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ชุดนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าตัวนั้นจะโอกาสเสียน้อยมากนะครับท่านเอาชุดนี้ชุดใหญ่ผมไปเนี่ยนะครับจบทุกปัญหาทุกอาการนะครับอาการฟันขาวร้อนดับนะครับน้ำมันลงอ่างนะครับน้ำมันเยิ้มที่คอปั๊มนะครับน็อตเบอร์สิบเก้านะครับตรงปั๊มครับจะมีอยู่ตัวหนึ่งตัวนั้นนะครับจะมีน้ำมันเยิ้มบ่อยๆนะครับปัญหาความร้อนไม่เกิดแน่นอนครับเพราะท่านถอดหม้อน้ำออกมาเปลี่ยนมาเกณฑ์หม้อน้ำรั่วซึมไม่เกิดนะครับ ท่านถอดหม้อน้ำนะครับก็คือจุดประสงค์ผมต้องการให้ท่าน ล้างนะครับล้างหม้อน้ำของท่านด้วยนะครับเพื่อเราลดปัญหาการเกิดความร้อนนะครับชุดนี้ชุดเต็มนะครับ ที่ที่ซ่อมนะครับท่านเอาชุดนี้ไปนะครับผมรับประกันจบนะครับแล้วทุกอย่างที่ท่านเห็นในนี้นะครับแท้นะครับทุกชิ้นนะครับ แท้ทั้งกล่องนอกและเนื้อในนะครับไม่ใช่แท้กล่องนอกเนื้อในไม่แท้นะครับ ลูกค้านะครับหรือ เอฟ ซี นะครับอยากซื้อนะครับท่านซื้อชุดนี้ยกไปให้ช่างแถวบ้านท่านซ่อมได้เลยนะครับจบทุกอาการ ท่านซื้อที่เดียวจบนะครับแล้วก็ราคาผมมั่นใจครับของผมไม่ต่างต่างกันมากนะครับเพราะว่าลูกปั๊มหัวฉีดนะครับผมบอกตรงครับผมรับมาแพง รับในราคาใหม่นะครับสิบหกมีนาไปแล้วนะครับจะแพงครับแต่แพงกันไม่เท่าไหร่นะครับแต่ผมรับประกันท่านไม่ต้องซื้อ อะไหล่วิ่งอะไหล่ซ้ำแน่นอนนะครับแล้วปัญหาต่างๆที่ท่านเจอกันแก้ไม่จบจบแน่นอนครับด้วยอะไหล่ชุดนี้แท้ทั้งหมดนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากท่านกด ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับต่อไปครับผมจะแยกอะไหล่ทีละชิ้นเลยนะครับอย่างซีลครับมีหน้าที่อะไรเสียแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับหม้อน้ำ ประเก็นหม้อน้ำแข็งเกิดอะไรขึ้นลูกปั๊มเสียเกิดอะไรขึ้นนะครับฝากด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับทักมาได้นะครับชุดหนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หก สาม แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด แปด สามนะครับ